มาดูความเสียหายของผลทุเรียนนะครับ ที่ ทนความร้อนไม่ไหวนะครับ สามสี่วันที่ผ่านมา เริ่มร่วงนะครับ บางลูก กำลังจะร่วงนะครับ แสดงอาการ ผลแตกก่อนนะครับ ตัวนี้ครับ
แตกบนต้นเลย
แตกนะครับ
นี่นี่ก็แตก
เออเต็มเลยครับเดี๋ยวจะลองปีนขึ้นไปดูให้เห็นชัดๆนะครับ
นี่อ่ะนี่นี่
สวย
นี่ใหม่ๆเลยเนี่ย ขั้วใหม่ๆเลย
ลงมานี่เลย
กำลังจะทยอยร่วงอีก เยอะเลยครับเพราะว่ามันร้าวแล้วครับ
ข้างบนก็แตก
แตกแล้วครับ น้ำก็จะแดงก่อนนะครับ ก่อนที่จะร่วง น้ำแดงแล้วก็ ผลเริ่มแตก ผลเริ่มแตกเนี่ยตัวอย่างจะชัดเลยตัวนี้ครับ แล้วก็ดู ร่วง ภายในวันสองวันนี้นะครับ อีกเยอะเลยครับ จะมีผลร่วงตามมาแล้ว เออ แต่หอมนะครับ